มาแล้วครับ มามองไม้ครับพี่น้อง มองไม้มองไม้เฮ้ หาเบื้องปลาก้อนจังตกวันนี้ เห็นปลากระบอกตกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับ ทาง อ่า มีปลาบ่
ลูกปลาอย่าง
ใส่ปลา
นี่ลูกปลา นี่ไงมัน
ครับเอา โกโปรมาใส่หน้าผากเลย ครับพี่น้องครับ
ยากเลยเพื่อน
ก็ให้เร็ว
นกนางนวล
ไหมครับ
มันต้องเห็นไหม
ปลาใส่เบิร์ด นี่เบิร์ดแล้ว
มันลงไปอยู่น้ำลึกแล้ว
เงียบเลยพี่
น่าจะอพยพไปแล้ว
เงียบมาเลย ไปครับพี่น้องครับ เปลี่ยนไม้แล้วครับต้องเปลี่ยนไม้
พอได้คุณ
กอลิสไปแล้ว นี่นะครับ พี่น้องครับ ปลาจากมีบ่มีมากกันนะครับ
มันแลนไหม ของพี่แลนไหมมันบ่มี
ไม่มี ไม่มีปลา
โอ้โหเรื่องเรื่องปลา เต็มเลยวะ ปลาขาวไหม เสือ
ปลาปลาขาวตัวนี้
ปลาขาวพี่ เต็มเลยเป็นฝูงเลย
ปลาปลาเบ็ด
ปลาเบ็ด อ๋อ
เบ็ดปลาเบ็ดปลาเบ็ด
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่ปลาเบ็ดโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย
ปลา ไปลงลงทางพุ่นลงไปลงทางพุ่นไป
ทำเลย
ไปลำนะครับนำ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  เป็นฝูงเลยพี่เป็นฝูงเลยอ่ะ
ไอ้บนนี้คือสิดีวะ อิสระสำเร็จว่าขนาดน่ะ ตัวใหญ่ หนึ่งสอง
นี่พี่
สาม
โอ้ทางนู้นครับ
มันเป็นพวกปลานั่นน่ะ
ปลาอะไร
ปลาดูดไหม
โอ้โหโอ้โหปลาใน โอ้โหปลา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 
สามสี่ตัว
ปลาในปลาใน
สามสี่ตัวพี่เนี่ย
พูดอ่ะปลาในเหรอ
มันว่ายกินปลาเล็กนั่นน่ะฮะ
ไปไป
ไหนไหนปลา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  วางมันเลยวางเอาเลยดินี่
โอ้นี่ตัวนี้อีก คุณ
เออเดี๋ยวปลาในปลาในปลาใน ไป
มันจะกินเนื้อปลาใน
ไม่มีเหยื่อให้มันกินน่ะ
อืม
ไส้เดือนเป็นไส้เดือนแหละ
ไปครับ นะครับตอนนี้เขาเห็นโตแล้วครับตอนนี้ครับ
หนึ่งสอง
ปลาเป็นฝูงครับมื้อนี้ครับจะได้ไลฟ์ว่ามื้อนี้
สวมอยู่ใจสะพานมาเลยนั่นอีกตัวหนึ่ง
อืม
ว่าแล้วปลาป่าปีใส่มือป่ะ
มันอยู่นี่เบิร์ดตัวนี้
ลงข้างในแล้วทีนี้
ลงทางนู้นพี่
เออ
ลงไปทางนู้น
ไม่ใช่เขตบ้านเขามั้ง
ไม่ใช่ มองเข้าไป มองมองเข้าไปจับปะจับไก่มองนี่ครับ
เขาลองย้อนไปพี่บ่ล่ะเขาลองย้อนลงไปบ่
เลอะน้อยเดียว
ย้อนไปหามัน
ว่าคันใดไปนี่ในการนี่นี่
ย้อนเดี๋ยวตาขี้เดียนให้อยู่รถพอดีล่ะ
เดี๋ยวเร็วไปเอารถ
เอา
ไปเอาดิ
เอาไปเอาไปเอาไปเอา
เร็วไปเอามา